สวัสดีครับผมแบงค์ครับจากช่อง Has Arrived มาถึงแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวทาร์ป Soomloom Adranus ทาร์ปผ้า TC ขนาด 4.2 คูณ 5.4 นะครับนี่ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับว่าทาร์ปผ้า TC ของ Soomloom เขาให้อะไรมาบ้างแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการกางทาร์ป นะครับก็เปิดถุงออกมาสิ่งที่ได้ก็จะมีตัวถุงถุงก่อน ในตัวถุงเองนะครับก็เป็นผ้า TC แบบเดียวกับ ผ้าทาร์ปนะครับเป็นลักษณะ ชนิดเดียวกันเลย แล้วก็ในตัวถุงเองเนี่ยก็จะมีวิธีการกางทาร์ปนะครับวิธีการกางเนี่ยก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าทาร์ปตัวนี้เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับ Soomloom Outdoor ในถุงก็จะมีถุงเล็กให้ครับถุงเล็กนี้ก็จะเป็นในส่วนของเชือกมีเชือกเล็กทั้งหมด 1 2 3 4 มีเชือกเล็กทั้งหมด4เส้นนะครับเอาไว้รั้งมุมของผ้าทาร์ปนะครับส่วน carabiner ตัวนี้ทางทาร์ปเองไม่ได้แถมมาให้นะครับเราต้องซื้อมาใส่เองนะครับเพื่ออะไรเพื่อตอนที่เรายึดมุมครับเราก็ได้เกี่ยวไปตรงนี้ได้เลยเราไม่ต้องมาเสียเวลาผูกเชือกนะครับเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งตอนที่สอนการกางทาร์ปนะครับต่อมาก็จะเป็นเชือกยาว อันนี้เอาไว้ รั้งมุมรั้งเสา หลักนะครับ ก็จะเป็นเส้นยาวๆเลยเส้นเดียวเนี่ย สามารถยึดได้ทั้งสองจุดเลย ให้มา2เส้น ก็เชือกค่อนข้างหนานะครับดูแล้วแข็งแรงในถุงก็ยังมีสมอบกมีสมอบกทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 มีทั้งหมด8ตัวนะครับสมอบกเองก็เป็นวัสดุที่เป็นสแตนเลสนะฮะข้อดีก็คือมันไม่เป็นสนิมแข็งแรงครับแต่เราจะเก็บเอาไว้ก่อน เพราะว่า เดี๋ยวเรากางจริงๆเนี่ยเราจะใช้สมอที่เป็นขนาด30เซนอันนี้ก็อยู่ประมาณ25เซนเนาะนี่30เซนก็ประมาณแบบนี้นะนี่เราจะใช้สมอ30เซนที่เป็นตัวสีดำแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราต่อเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะได้ฝังลงดินเข้าไปลึกๆเวลาลมพัดหรือฝนตกตัวทาร์ปของเราเนี่ยมันก็จะไม่ไปบินไปกับลมนะครับแต่จริงๆอ่ะแค่นี้มันก็อยู่แล้วล่ะเพราะเคยใช้มาแล้วเนาะมันอยู่แล้วล่ะ แต่เราอยากได้ความมั่นใจมากกว่าเดิมนี่ตัวนี้เลย อีกอย่างเราเสียดายด้วยเสียดายสแตนเลสเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกางทาร์ปต่อเลยนะครับตอนนี้เราก็จะมาสอนวิธีการกางทาร์ปนะครับ ก็การกางทาร์ปนะครับ ถ้าเราจะกางเราต้องดูพื้นที่ก่อนว่าขนาดพื้นที่ที่เราจะต้องกางเนี่ยมันพอเพียง กับตัวทาร์ปเราหรือเปล่าแล้วก็ต้องมาเดินดูรอบๆก่อน ว่าจุดที่เราจะต้องปักสมอทาร์ปเนี่ย มันไปเจอที่เป็นหินหรือเปล่าหรือเป็น ไปเป็นจุดที่ดินมันนุ่มๆหรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะทำให้เรา อาจจะทำให้เรา ตอกสมอไม่ลงหรือสมอที่เรายึดเนี่ย มันไม่อยู่นะครับ ตอนนี้ผมใช้พื้นที่สวนตรงนี้แหละเป็น จุดกลาง ก็ ลักษณะดินก็เป็นดิน นุ่มๆแข็งๆนิดนึง ครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกนะผมก็จะเอาเสา ที่เรา ต่อเอาไว้แล้วมาวางมาร์กตำแหน่งเอาไว้ก่อน ผมจะวางไว้เป็นแนวขวางแบบนี้นะครับ นี่วางไว้เป็นแนวขวางแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจุดที่ผมจะต้องลงสมอเนี่ย ผมก็จะลงไว้ตรงจุดนี้จุดหนึ่ง แล้วก็จุดนี้จุดหนึ่ง แล้ว center ของทาร์ปเราเสาที่อยู่ตรงกลางก็จะอยู่ ระหว่างกึ่งกลางของเสานี้ก็จะ อยู่ตรงข้อต่อตรงนี้พอดี ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวก็ ทำเสานี้เช่นกัน มาวางไว้ก่อน อยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะ ได้ประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราก็เอาผ้าทาร์ปมากางระหว่างตรง เสาตรงนี้ ถึงตรงนี้นะครับ ก็ แล้วก็ผ้าทาร์ปมาวางนะครับ ผ้าทาร์ปเนี่ยมันเป็นผ้า TC เนาะ แต่เราก็กลัวเปอะเหมือนกันเนาะ เสียดาย แต่ทาร์ปอะครับ เราไม่ต้องเสียดาย เพราะยังไงมันต้องเปอะอยู่แล้ว เราก็กางไปเลย อย่างนี้ เอาจุดหนึ่งวางไว้ตรงนี้ก่อน อีกจุดหนึ่งเราก็ลากมา ไว้ตรงนี้ กางมันให้ดีก่อน ให้มันเป็นรูปทรง หลังจากที่เรากางพื้นที่ตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับ ใช้สังเกตว่าตรงนี้นะครับ ระหว่าง เสาทาร์ป กับตัวทาร์ปเนี่ย มันจะมีแกลบช่องว่างนะ ตรงนี้เนี่ยห่างกันประมาณสัก1เมตร 1 เมตรถึง 1.5 เมตรแล้วกันเนาะ นี่ ห่างประมาณกันสัก1เมตรถึง 1.5 เมตร เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องตั้งเสาตรงนี้เนาะ แล้วเชือกมันจะได้ล้างไปอยู่ตรงโน้น มาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปตั้งเสากันดีกว่าแต่เราต้องตอกสมอตามจุดก่อนนะครับ ครับ เราก็จะมาตอกสมอกันนะครับ วิธีการตอกสมอนะครับ เราต้องตอกสมอ ให้มันอยู่ตรงข้ามกับเชือกนะครับ ทำมุม 45 องศา สมมุติว่าเชือก อยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องดึงขึ้นมาทางนี้ สมอเราต้องเอียงสัก 45 องศาแบบนี้ นะครับ อยู่ตรงข้ามนะไม่ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าตอกอย่างนี้หรือตอกตรงๆเนี่ย มันมีโอกาส ที่เวลาลมพัด แล้วจะทำให้เชือกเนี่ยดึงสมอหลุดออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ต้องตอก 45 องศาแบบนี้ ตอกไปลึกๆเลยนะครับ แข็งแรงแน่นอน ทำแบบนี้ทั้ง4มุมเลยนะครับ ถ้าเรากางหลายคนเนี่ยเราจะให้คนอื่นช่วยจับมุมตรงนี้ได้เนาะเวลาเราดึงเสาฝั่งนู้นขึ้นมา แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ย เราจะใช้สมอยึดตรงนี้เอาไว้ตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเราดึงเสาฝั่งนู้นขึ้นแล้วถ้าเราไม่มีคนช่วยดึงมุมนี้ เสาฝั่งนู้นอาจจะล้มได้ ไปเราไปดึงเสาขึ้นกันดีกว่า ก่อนที่เราจะเอาเสาไปติดกับทาร์ปนะครับเราต้อง เอาเชือก ที่เขาให้มาเนี่ยมาผูกกับเสาในลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันเวลาลมพัดแล้วเสากับทาร์ปเนี่ยมันจะแยกออกจากกันเนาะแล้วก็มัดเอาไว้เลยเวลาลมมาหรือฝนตกหนักๆหรือมีอะไรมาดึงทาร์ปเราเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็จะรั้งเชือก กับเสาไว้ให้อยู่ด้วยกันนะครับเสามันก็จะไม่โค่นเนาะ แล้วก็หยิบเสาตั้งขึ้นมา แล้วก็ ดึงตัวเร่งเชือกออกมาก่อนแล้วก็ไปคล้องกับสมอที่เราตอกไว้ แล้วเราก็หยิบ ทาร์ปที่เราวางไว้กับพื้นนะครับขึ้นมาวาง ใส่มันจะมีห่วงตรงนี้นะครับใส่เข้าไปแล้วก็เอาเชือกนะฮะนี่มุมนี้เอาเชือกที่เรา ทำเป็นปมไว้เนี่ยใส่เข้าไปบนหัวเสาแล้วเราก็ตั้งขึ้นมา ทำมุมนะครับทำมุมเสาทาร์ปให้เอียงแบบนี้ เพราะว่าถ้าเอียงอย่างนี้ มันจะภาระมันจะไปอยู่ที่เชือกกับสมอ นี่ก็ต้องเอียงขึ้นอย่างนี้ เอียงเป็นเฉียง ลงไปอย่างนี้ นะ เดี๋ยวเราก็มาดูที่ตัวเร่งเชือก ดึงให้ตึงก่อนนะครับมาดูที่ตัวเร่งเชือกครับดึงให้ตึง ดึงทั้งสองข้างนะครับ พอเริ่มตึงแล้วเราก็มาขยับเสาให้อยู่ตรงกลางเราต้องผ่อนเชือกหน่อยนะถ้ามันตึงไป เราอย่าไปฝืนมันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา ทำให้ตึงอีกทีตอนเวลาเรากางเสาทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอา carabiner นะครับที่เราได้ผูกกับเชือก ของทาร์ปเอาไว้นะครับมาเกี่ยว อีกข้อดีของ carabiner ก็คือตรงนี้นะครับเราไม่ต้องมาผูกเชือกอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับเวลาเราจะเก็บทาร์ปแล้วก็แค่ดึงออกปลดออกเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็ไปตอกสมอ ทำมุมประมาณ45องศานะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับทาร์ปของเราที่เรากางเอาไว้นะครับมาดูรายละเอียดทาร์ปนะครับ อันนี้เป็นทาร์ปผ้า TC นะทาร์ปผ้า TC ข้างในก็จะเป็นเส้นใยอย่างนี้นะมันเป็นส่วนผสมของ cotton 35% แล้วก็ของPU 65% นะครับ จากที่ผมเคยลองใช้นะครับทาร์ปนี้เวลาฝนตกก็กันฝนได้ดีนะครับน้ำไม่ซึมออกมานะครับ แต่ก็จะมีความชื้นนิดนึง แต่โดยรวมก็เอาอยู่ครับเวลาฝนตกหนักนี่ ถ้าเป็นทาร์ปที่เป็นผ้า PU นะครับตรงเนี้ยตรงซีลเย็บตรงเนี้ยครับมันก็จะมีเป็นซีลกันน้ำเนาะ ถ้า ใช้ไปนานๆ ตรงนี้มันก็อาจจะหลุดลอกได้แต่ตัวผ้า TC เองเนี่ย ตรงนี้ไม่ต้องใช้ซีลกันน้ำนะอายุการใช้งานนี่ก็ ใช้งานได้นานการเย็บมุมต่างๆของทาร์ปผ้า TC ของ Soomloom นะครับเย็บมุมค่อนข้างแข็งแรงแน่นหนานะครับงานเรียบร้อย ดีมากครับดูด้านนี้ด้านนอกบ้างนี่นะครับ ด้านนอกก็เย็บแน่นหนาเป็นเดินด้ายคู่นะครับแล้วก็มีสกรีน ของ Soomloom Outdoor นะครับ ให้แสงสวย แดดส่องไม่ร้อนมาก นะครับเรามาดูจุดยึดต่างๆ อันนี้เป็นตัวเร่งสายนะครับให้เป็นอลูมิเนียมมาเป็นแบบสามเหลี่ยมใช้งานค่อนข้างสะดวกนะ เนี่ยจุดยึด carabiner ของเรานะครับ เวลาจะเลิกใช้ก็แค่ปลดล็อกออกปุ๊บ ดึงออกได้เลย สะดวกสบายนะครับ อย่าลืมนะครับสมอที่ต้องตอกไปนะครับสมอที่ต้องตอกเนี่ย ต้องทำมุม 45 องศานะครับเพราะเชือกมันจะดึงมาทางนี้ สมอก็ต้องเฉียงมาทางนี้ เพื่อความแข็งแรง นี่จุดที่เรามัดเชือกกับเสานะครับนี่ เพราะว่าเวลาลมมา เชือกตรงนี้จะได้ล้างตัวทาร์ปเนี่ยตัวทาร์ปที่เป็นห่วงกับตัวเสาเนี่ยอยู่ด้วยกัน จะได้ไม่หลุดออกจากกันนะครับแล้วก็มันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับเราเนี่ยสามารถหาเสา มายกตรงนี้ขึ้น เดี๋ยวเราจะใส่เสาให้ดูนะครับ เวลาเรามีเสาเพิ่มเข้าไปเนี่ยพื้นที่ใช้สอยในทาร์ปเนี่ยก็จะมากขึ้นด้วย เนาะ ครับ งั้นเรามาดูข้อดี ของทาร์ป TC ที่เป็นผ้า TC ยี่ห้ออะไรก็ได้แบรนด์ไหนก็ได้นะครับ ข้อดีของผ้า TC คือ 1. สวยงาม 2. ระบายอากาศดีเยี่ยม เพราะว่าอากาศสามารถถ่ายเทได้สะดวก อากาศสามารถทะลุเนื้อผ้าได้ ผ่านไปผ่านมาได้ คงทน อายุการใช้งานยาวนาน แล้วส่วนข้อสังเกตล่ะ ข้อสังเกตคือทาร์ปที่เป็นผ้า TC นะครับ มีน้ำหนักมาก น้ำหนักมันจะเยอะกว่าผ้าที่เป็น PU นะการจัดเก็บก็ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง เวลาเก็บทาร์ปที่เป็นเนื้อผ้า TC หรือเต็นท์ที่เป็นผ้า TC ผ้า cotton ต้องระวังให้มากๆเลยคือความชื้น เพราะว่าถ้ามีความชื้นผ่านฝนมาแล้วเราตากไม่แห้ง เราจัดเก็บเนี่ย เดี๋ยวราจะขึ้นนะครับ รามันขึ้นได้ง่าย เพราะมันมีส่วนผสมของผ้า cotton อีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับ ราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับทาร์ปที่เป็นผ้า PU นะ สำหรับทาร์ป Soomloom Outdoor นะครับ ก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะ หาซื้อได้ตามแอปฟ้าแอปส้ม นะไปดูไปหาเอาเอง แอปอะไรแอปฟ้าแอปส้ม นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ การกางทาร์ปของเราก็ วันนี้ก็ขอ จบการรีวิวเพียงเท่านี้เนาะก็ถ้าอยากให้เรารีวิวอะไรเพิ่มเติมอุปกรณ์แคมปิ้งในส่วนไหนพิมพ์ ใต้คอมเมนต์ของเรานะครับ